คุณดูตารางเวลาคนเล่นเกมเซิร์ฟ PVP นะ อันนี้คือสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟ PVP จริงๆจังๆนะ ผมอยากจะบอกว่าใครก็ตามที่กำลังตัดสินใจ จะมาเล่นเซิร์ฟ PVP คุณต้องมั่นใจก่อนว่าคุณมีเวลาเล่นมากพอ ไม่งั้นคุณมาเล่นไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะครับ อันนี้คือตารางเวลาเลยนะ ก็คือวันจันทร์ วันจันทร์เนี่ยจะเป็นวันฟรีสไตล์ก็คือเป็นวันเก็บ airdrop ของเราประมาณนั้นนะครับ วันฟรีสไตล์คือวันจันทร์วันรี airdrop ถูกไหมวันรี airdrop รีนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้เราก็เก็บ airdrop วันจันทร์นะครับ วันอังคารนะฮะ Spoiled Conquest ตื่นเช้ามาฮะ เล่นเกมวันแรกปุ๊บ 11 โมงวันอังคาร 11 โมง แล้วคุณก็จะว่างยาวไปถึงบ่ายสอง บ่ายสองพอบ่ายสองคุณเก็บ cargo เหมือนเดิม พอบ่ายสองจบปุ๊บ คุณก็ต้องมา Spoiled Conquest ตอนบ่ายสาม พอ Spoiled Conquest ตอนบ่ายสามจบปุ๊บ คุณก็กลับไป cargo 5 โมงครึ่ง พอ cargo 5 โมงครึ่งจบปุ๊บ คุณก็ต้องมาตรง Spoiled Conquest ตอน1 ทุ่ม Spoiled Conquest ตอน1 ทุ่มจบปุ๊บ ก็2 ทุ่มไฮเวย์อีกแล้ว คือมันมีเวลาพักค่อนข้างน้อย ถามว่าเอ้ยพี่เวลามันดูห่างกันเยอะขนาดนี้ พี่บอกเวลาพักค่อนข้างน้อยมันน้อยยังไงพี่ น้องดูนะ cargo ใช้เวลาเล่นประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาที เพราะว่าพี่วิ่งเก็บประมาณ 2-3 ที่ วิ่งเก็บคือเก็บที่แรกเสร็จปุ๊บก็หมดไปแล้วประมาณ 10 กว่านาที เสร็จแล้วก็ไปเก็บที่ที่ 2 อีก 10 นาที เก็บที่ที่ 3 อีก 10 นาทีเป็น 30 นาทีก็ครึ่งชั่วโมงแล้วเห็นไหมมันก็จะเป็น 11โมงครึ่งพอ 11โมงครึ่งปุ๊บไปวิ่งเก็บ map วิ่งเก็บ map ไม่ทันไรแป๊บๆบ่ายสองเออ พอบ่ายสองไปเล่น cargo ก็หมดไปแล้วบ่ายสองโมงครึ่งถูกไหม ครึ่งชั่วโมงถูกไหมอีเวนต์หนึ่งครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นบ่ายสองโมงครึ่งพอบ่ายสองโมงครึ่งก็กลับมาบ้านไปนั่งย่อยของสักแป๊บหนึ่งบ่ายสามแล้ว พอบ่ายสามก็ Spoiled Conquest ก็อีกครึ่งชั่วโมงก็เป็นบ่ายสามโมงครึ่ง บ่ายสามโมงครึ่งวิ่งเก็บ map นิดๆหน่อยๆแป๊บๆก็5 โมงครึ่งอีกแล้ว วิ่งเก็บ map นี่กินเวลาเป็นชั่วโมงนะวิ่งเก็บ map วิ่งเก็บของเก็บ map อะไรเงี้ย พอ5 โมงครึ่งปุ๊บเล่น cargo แป๊บๆ6 โมงพอ6 โมงมีอะไรอีกชั่วโมงหนึ่งก่อนไป Spoiled Conquest มัน1 ชั่วโมงนี้ไม่ใช่ว่านานนะสำหรับการเล่นเกมเนี่ย มันแป๊บเดียวจริงๆ เออ พอ1 ทุ่มปุ๊บก็ครึ่งชั่วโมงกันเป็น1 ทุ่มครึ่งกว่า Spoiled จะจบ พอ Spoiled 1 ทุ่มครึ่งจบปุ๊บไฮเวย์มาอีกแล้ว ไฮเวย์มา2 ทุ่มคือมีเวลาพักแค่ครึ่งชั่วโมง ก็คือกลับไปเตรียมของจัดทีมจัดตี้ใช่ป่ะเออมาไฮเวย์ พอไฮเวย์2 ทุ่มปุ๊บ2 ทุ่มครึ่งกว่าจะจบมันจบครึ่งชั่วโมง2 ทุ่มครึ่ง พอจบไฮเวย์2 ทุ่มครึ่งปุ๊บกลับไปบ้านไปนั่งเคลียร์ของเตรียมนู่นนั่นนี่แป๊บแป๊บ cargo มาอีกแล้ว3 ทุ่ม พี่อยากจะบอกว่า วันอังคารอะเป็นวันที่แบบว่า อีเวนต์มาแบบเยอะมาก อังคารพฤหัสเสาร์ อาถามว่าเอ้ยพี่เซิร์ฟ PVP นอกจากอังคารพฤหัสเสาร์มีอะไรอีก มีวันพุธวันศุกร์วันอาทิตย์ วันพุธวันศุกร์วันอาทิตย์คือวันอะไรครับ วันพุธวันศุกร์วันอาทิตย์คือวัน war มันคือวันแห่งการ bid ประมูลพื้นที่วัน war นะฮะไม่มีอะไรมากมันคือวัน war วัน war war ตอนไหนฮะ war ตอน1 ทุ่ม มันคือวัน war คือแบบไปศึกยิงพื้นที่ชิงพื้นที่ วันพุธวันศุกร์วันอาทิตย์ วันจันทร์เป็นวันเดียวที่วันฟรี ไม่มีอีเวนต์ไม่มีอะไรเลย เป็นวันฟรีวันเดียววันจันทร์ เพราะงั้นใครก็ตามที่กำลังคิดจะมาเล่นเซิร์ฟ PVP คุณดูตารางเวลาดูครับ แล้วคุณกลับไปพิจารณาดูนะ ว่าคุณมีเวลามาเล่นหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดคุณแบบว่ามาเล่นไม่ครบ ถามว่าคุณจะแพ้คนอื่นเขาค่อนข้างง่าย จะเสียเปรียบคนอื่นเขามาก เสียเปรียบยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวผมพาคุณไปดูนะว่า ถ้าเกิดคุณลงไม่ครบ คุณจะเสียเปรียบคนอื่นยังไงบ้าง นะครับ เริ่มต้นนะฮะ สิ่งที่คุณเสียเปรียบเลยก็คือ1 cargo เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าคุณจะได้ mod ชุด mod ชุดเห็นไหม mod ชุดเนี่ยจะได้เป็นพวก mod เสื้อที่มีเอฟเฟกต์พิเศษ เอฟเฟกต์พิเศษก็พวกแบบ additional status damage อะไรเงี้ยฮะ receive อย่างเงี้ยฮะเนี่ย mod แบบ mod พิเศษนะครับ mod ที่มี off พิเศษฮะเป็น mod เสื้อกับรองเท้า นะฮะสองอัน ซึ่งมันต้องใช้แต้ม cargo ในการแลก ถามว่าถ้าเกิดคุณมีแต้ม cargo น้อย คุณก็หา mod ได้น้อยเหมือนกัน เพราะงั้นคนที่มีแต้ม cargo เยอะก็จะได้เปรียบกว่า ถูกไหม
แอด
อะไร
ช่องสองอันนี้คืออะไร
อ่ะโอเค ทีนี้ ถ้าเกิดคุณมีแต้มน้อย คุณก็แลกน้องแมงกะพรุนได้น้อยเห็นไหมซึ่งเวลาคุณแลกแต้มน้องแมงกะพรุนคุณแลกอะไร คุณก็ต้องแลกกล่องทอง ซึ่งเป็นกล่อง Battle Suffix Mod ถูกไหม ทีนี้เราก็ต้องมานั่ง cut off ซึ่งคุณก็รู้ว่า mod มันเกลือ <laughs> คุณก็รู้ว่า mod มันเกลือ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดคุณมาเล่นเซิร์ฟ PVP แล้วคุณแบบว่าไม่ได้เล่นแบบ ไม่ได้ bid ประมูลพื้นที่ ไม่ได้มา bid ประมูลพื้นที่บ่อน้ำมัน ไม่ได้อยู่ war clan ไม่ได้เก็บ airdrop ไม่ได้เล่น cargo ไม่ได้เล่นไฮเวย์ไม่ได้เล่น Spoutlet Conquest คุณไปเล่น PVE ดีกว่า โอเคป่ะ คืออีเวนต์ทั้งหมดคุณก็ไม่เล่น clan คุณก็ไม่เข้า อีเวนต์คุณก็ไม่เล่น <laughs> airdrop คุณก็ไม่เก็บ ไปเล่น PVE เถอะครับ <laughs> เล่น PVE เถอะ จริงๆ หลักๆเลยก็คืออีเวนต์นะครับ เนี่ยพวกนี้ตารางเวลานะครับ ก็คือจะเป็นวันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์ จะได้แต้ม cargo เยอะ ถามว่า เอ้ย ไอ cargo เนี่ยก็คือจะเป็นรถที่จะเกิดอยู่ตาม map ถูกไหม รถจะเกิดขึ้นตาม map ตาม map ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีรถแบบขับรถอยู่อย่างเงี้ยให้เราแบบขับรถไปยิงปัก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 แล้วก็จะมีคนติดหัวแมงกะพรุนแล้วก็ยิงหัวแมงกะพรุนกันแปะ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 นี่คือ cargo เนาะ ส่วน Spouted Conquest Spouted Conquest เนี่ยมันจะมีอีเวนต์ขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์รูป ไอ้น้ำแข็งอะดอกไม้น้ำแข็งขึ้นอยู่ตามเมืองเนาะ ซึ่งมันจะมาตอนบ่าย 3กับ1 ทุ่มนะครับ เวลาระยะเวลากิจกรรมอยู่ประมาณสัก 20 นาที คือจะเป็นพื้นที่โซน แล้วก็ให้เราไปขุดแร่แล้วก็ยิงกันนะฮะ ก็ถ้าเกิดให้พูดเลยว่า อีเวนต์ไหนได้แต้มเยอะสุดนะฮะอีเวนต์ไหนได้แต้มเยอะสุดก็มี Spoutlet Conquest กับ Highway ที่จะได้แต้มเยอะ2อันนี้นะฮะ Highway คืออะไรครับ Highway ก็คือขับรถนั่นแหละฮะก็คือจะมีรถบรรทุกวิ่งไปข้างหน้าเรา ให้เราขับรถตามไปเหยียบเมือกเมือกที่มันปล่อยออกมาจากรถ ถามว่าไฮเวย์เกิดที่ไหนพี่ ไฮเวย์จะเกิดตรงเนี่ยฮะ Forsaken เนี่ยตรงเนี้ยฮะ เนี่ยไฮเวย์จะมีรถตรงเนี้ยเกิดตรงนี้ถูกไหมเออเราก็ขับรถตามปื๊ดแล้วก็เราก็ต้องแข่งกับคนอื่นไว้คนอื่นก็สามารถเอาปืนยิงเราได้ปัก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 ขับรถเหยียบปึ๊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 บตรงนี้เนาะเออนี่คืออีเวนต์ไฮเวย์จะเกิดตรงนี้เนาะเราก็แบบคอยมาดูเอาแล้วกันอีเวนต์ไฮเวย์จะเกิดตรงนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะที่สำหรับตารางเวลาอีเวนต์ของเซิร์ฟ PVP สำหรับเซิร์ฟ PVE ก็น่าจะชิลกว่านี้ เพราะว่า เรื่องของอีเวนต์เนี่ยคือมันไม่ fix มากนะครับ มันไม่ fix เพราะว่าปกติเขาก็จะเน้น Prime War เป็นหลัก ประมาณนี้ครับ